จากกรณีดราม่าของนักร้องหนุ่มนุ๊กธนดลนะคะ ที่ถูกปล่อยภาพหลุดมีดาราสาวไปหาถึงบ้าน จนกระทั่งหนุ่มนุ๊กนะคะ ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องจริง มีผู้หญิงมาหาที่บ้าน พร้อมทั้งประกาศลดสถานะคู่จิ้นกับปายฉัตรนภางานนี้นะคะ จึงเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว ล่าสุดนะคะหนุ่มนุ๊กธนดลได้เคลื่อนไหวผ่าน ล่าสุดนะคะหนุ่มนุ๊กธนดลได้เคลื่อนไหวท่ามกลางโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าพี่ๆครับ เรื่องทุกอย่างนุ๊กเป็นคนก่อมันขึ้นมาเอง นุ๊กพร้อมยอมรับในสิ่งที่ได้กระทำลงไปแต่เพียงผู้เดียว แต่ขอเว้นพื้นที่ไว้สำหรับครอบครัว อย่าเอาพวกเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเลย นุ๊กขอร้องและขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มนุ๊กธนดลกันมากนะคะ